สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงทั่วไปประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ สำหรับชาวราศีเมษเนาะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาถึง 19 เมษายนนะคะ ซึ่งก็ครอบคลุมไปจนถึงคลิปถัดไปเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็จริงๆมันต้องเดือนนึงแหละ แต่ว่าช่วงนี้ปูยุ่งๆนะคะ ไม่ค่อยมีเวลา ก็เลยจะแบบขอแปะไปจนถึงคลิปต่อไปแล้วกัน กินระยะเวลาประมาณคลิปหน้านะคะ สำหรับชาวราศีเมษเนาะ ปูรู้สึกว่ามีการตัดสินใจผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ จากอดีตที่ผ่านมา หลายๆคนน่าจะมีการเปลี่ยนงานกระทันหัน หรือว่านำเงินเก็บไปลงทุนอะไรบางอย่างไหมคะ ที่ยังไม่ได้ผล เขาเรียกว่ายังไม่ได้ผลตอบแทน หรือว่ายังไม่ได้กำไรนะคะ น่าจะมีการลงทุน เขาเรียกว่า ทุกบาททุกสตางค์ของเงินเก็บของตัวเองเลยแหละ มันเลยทำให้เรารู้สึกเครียดมากๆนะคะ แล้วก็จมปักอยู่กับความผิดพลาดนะคะ มัน เงินเยอะเนาะ หมายถึงว่าเงินที่เอาลงไปลงทุนนะคะ น่าจะเยอะ และน่าจะเป็นลักษณะของการค้าขายด้วยนะคะ เป็นการค้าขายที่ เรียกว่า ตามกระแส หรือไม่ก็เราเก็งกำไรอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันผิดพลาดนะคะ มันเลยทำให้ในช่วงเวลานี้ มันยังไม่ได้ผลตอบแทนที่ตอบรับกลับมา มันเลยทำให้คุณรู้สึกถึงความเครียด <laughs> มันก็วนไปวนมา คือไพ่มันก็จะบอกว่าช่วงนี้คุณจะมีความเครียดค่อนข้างสูง แล้วก็วิตกกังวลค่อนข้างหนัก ที่สำคัญจะรู้สึกเสียดายเสียใจนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วมากๆ เงินก้อนนี้ปูรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเงินที่คุณเก็บสะสมมาทั้งชีวิตของคุณหรือเปล่า หลายคนก็อาจจะไปกู้หนี้ยืมสินมานะ เลยทำให้แบบว่า มันไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังไว้ แล้วก็ มันเป็นการลักษณะของการที่เขาเรียกว่าหวักน้ำบ่อหน้าด้วยนะคะ แล้วก่อนหน้านี้มันก็อาจจะมีการที่แบบว่าเงินมันเคยได้ประมาณนี้แหละ แต่ว่า เราก็เลยคิดว่าเดือนนี้มันจะต้องได้อย่างนั้นอีก เราก็เลยทำให้การใช้เงินเนี่ยไม่ได้เกิดความระมัดระวัง มีการใช้จ่ายในเรื่องของความฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ยก็มีนะคะ ด้วยความที่เราคิดว่าเงินมันจะเข้ามาอีก แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่เข้า มีการเลื่อนออกไปนะคะ หรือว่าการลงทุนก็อาจจะยังไม่ได้กำไรในช่วงนี้เนาะ มันก็เลยทำให้การเงินค่อนข้างที่จะเรียกว่า ก็ไม่ได้ถึงกับฝืดหรอก แต่ว่ามันก็ทำให้รู้สึกว่าไม่สบายตัวละกัน อยากไปเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยว อยากกินอะไรก็ต้องกระเม็ดกระแหม่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เครียดพอสมควรนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการงาน ปูมองว่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละการงานกับการเงินก็คือว่ามีการตัดสินใจผิดพลาดหลายคนน่าจะมีการตัดสินใจเดินลาออกจากที่เดิมนะคะเพื่อเปลี่ยนงานใหม่หรือว่าบางคนก็ลาออกจากกระทันหันด้วยความที่เราใจร้อนนี่แหละหรือว่ามีใครสักคนการันตีว่าคุณจะได้งานนี้มันเลยทำให้คุณ ว่างงานอยู่ในช่วงนี้แล้วก็รู้สึกเสียดายเสียใจนะคะว่าลุงนี้ไม่น่าออกเลยน่าจะอดทนสักหน่อยก่อนแล้วก็ มันเป็นภาวะของความรู้สึกถึงความไม่ค่อยสบาย เนื้อสบายตัวสบายใจสักเท่าไหร่นะคะในเดือนกรกฎาคม เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษเนี่ยปูก็เลยอยากให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจหน่อยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือการลงทุนนะคะแล้วก็จะทำอะไรอยากให้มีสติเพราะมีความเป็นไปได้มากๆว่าคุณค่อนข้างที่จะใจร้อนเนาะนะคะแล้วก็วู่วามและท้ายที่สุดแล้วเนี่ยโอกาสเป็นคุณที่จะมานั่งเสียใจอยู่ฝ่ายเดียวนะคะแล้วก็ แต่เรื่องเงินนี้ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันก็เอาเป็นว่าในเรื่องของเงินเนี่ยปูค่อนข้างเน้นนะคะเพราะว่า มันเหมือนลักษณะของการที่ในเดือนนี้มันยังไม่ได้เงินตามเป้านะคะแล้วก็จะไปหยิบยืมใครก็ยังไม่ได้ นะคะแล้วก็ การค้าการขายอะไรอย่าเพิ่งลงทุนไปมากเนาะ หรือว่าถ้าลงทุนไปแล้วเนี่ยก็อยากจะให้แบบ มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้อะเราก็ต้องทำใจปล่อยวางนะคะเพราะว่าตอนนี้มันจะเป็นลักษณะของการที่เราทุกข์อยู่ แล้วก็อยากที่จะ ไม่สามารถที่จะก้าว ข้ามผ่านความทุกข์ความวิตกกังวลหรือความเสียใจตรงนี้ไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ให้มันเกิดขึ้นไปเนาะแล้วก็ สู้นะคะพยายามที่จะฟื้นกำลังใจตัวเองแล้วก็สู้ต่อไปดีกว่าค่ะเพราะว่าอย่างที่ปูบอกว่ามันอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เราไปแก้ไขอะไรไม่ได้อะเราก็ต้องมองหาโอกาสแล้วก็วางแผนชีวิตใหม่แล้วก็ดำเนินการ ต่อไปดีกว่านะคะ ในเรื่องของความรักก็เหมือนกันนะคะน่าจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเราเนาะเป็นลักษณะของคนเจ้าชู้เป็นลักษณะของคนใจร้อนนะคะเข้ามาแสดงถึงความรักความ จริงใจให้เราเห็นแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็มาเร็วไปเร็วนะคะหรือว่าเขาแสดงความจริงใจมากจนเราใจอ่อนแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็มารู้ว่าเฮ้ยเขามีเจ้าของแล้วเขามีคนของเขาอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกถึงความแบบเสียใจและหลายๆคนก็ยังจมปลักอยู่กับความรู้สึกนี้นะคะไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้เลยเขาเป็นคนที่ดูภายนอกแล้วดูจริงใจเนาะดูทุ่มเทนะคะหลายๆคนก็น่าจะพบกับคนมีเงินสายเปย์แต่ว่าในความสายเปย์นั้นเนี่ยปูยังพบว่าเขายังไม่ได้จริงใจกับเราเท่าที่ควรนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของความเจ้าชู้ความไม่รู้จักพอด้วย เนาะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกถึงความที่แบบเสียเซลฟ์แล้วก็ไม่สามารถที่จะหลุดออกจากความรู้สึกตรงนี้นะคะ มีความเสียใจค่อนข้างมาก เสียความรู้สึก แล้วก็ผิดหวังกับความรักค่อนข้างสูงนะคะ หลายๆคนนี้รู้สึกแบบว่า ไม่อยากจะมีความรักเลย ยังเจ็บอยู่นะคะ แล้วก็ยังจมปักอยู่กับความรู้สึกตรงนี้ไม่หาย อลิซาเบธ นะคะ แล้วก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันไปไหนไม่ได้ เขามางอด้วยนะ หลายคนจับโป๊ะได้แหละ มีหลายคนนะคะที่จับโป๊ะเขาได้ แล้วเขาก็พยายามที่จะมาง้ออยู่ แต่ว่าคุณก็ยังไม่สามารถที่จะให้อภัยเขาได้ ซึ่งปูก็มองว่าอะไรที่มันไม่ดีเราก็ตัดทิ้งดีกว่าเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเอง เพราะว่าในเมื่อตอนนี้การไม่มีเขาอยู่ คุณก็ยังได้ The World เข้ามานะคะ ตึง ได้ The World เข้ามานะคะ นั่นก็หมายความว่าคุณก็ยัง ก่อนหน้านี้มันทุกข์เยอะ พอคุณตาสว่างตัดเขาออกไปจากชีวิตเนี่ย มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกถึงการสิ้นสุดบางอย่าง แล้วก็ มีดวงชะตาในการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ความรู้สึกเสียใจ ความรู้สึกเสียเซลล์เนี่ย มันก็ยังอยู่ มันก็เลยทำให้คุณยังไม่สามารถที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาได้นะคะ ยังไม่ถูกใจใครสักคน แต่มีนะคะ มีคนเข้ามาขอความรักจากคุณ เข้ามาแอบชอบคุณ แล้วก็เข้ามารู้สึกดีกับคุณ ยังเห็น ยังอยากที่จะทำความรู้จักกับคุณอยู่ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าตอนนี้คุณเข็ดอยู่อะ มันก็เลยทำให้ความรักตรงนี้ยังไม่สามารถที่จะ ไปต่อได้หรือพัฒนาได้นะคะ ทีนี้ไพ่ Oracle นะคะ ได้ออกมาเป็น It is safe for you to love นะคะ ก็หมายถึงว่าจริงๆแล้วความรักมันดีนะ ความรักมันไม่ได้ผิดอะไรนะคะ มันผิดตรงที่เราเจอคนที่มันไม่ถูก ต้องเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็ไพ่ It is safe for you to love ขึ้นมา มันก็อยากให้คุณแบบเปิดใจนะคะ แล้วก็มอง ความรักด้วยความเข้าใจว่าจริงๆแล้วความรักมันดีนะ มันก็อยู่ที่เราเปลี่ยนมุมมองแล้วก็เปิดใจให้กับใครสักคนที่เขาจริงใจเข้ามา แต่ในเดือนนี้เนี่ยสำหรับชาวราศีเมษแล้วเนี่ยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันยังมีเรื่องของความขุ่นข้องหมองใจความเสียใจนะคะ และการจมปักอยู่ มันก็อาจจะยังทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะก้าวหน้าหรือเปิดใจอะไรกับใครได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมเนี่ยปูก็อยากให้คุณโอเคแหละ ถ้าเราเปิดใจอะไรไม่ได้เนี่ย ก็ให้คุณอยู่กับตัวเอง ตกผนึกนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่า มีสติรู้ทันเท่าทันตัวเอง แล้วก็ปล่อยวางนะคะ เพราะปูเชื่อเสมอว่าอะไรทุกอย่างเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันมักดีเสมอนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ถึงเวลาของเราเท่านั้นเอง สำหรับชาวราศีเมษเดือน กรกฎก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลิปของความรักนะคะ เจาะลึกกันอีกทีเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ